บุญอะไรที่ทำแล้วไปอยู่ที่ไหน ใครๆก็รัก คุณโยม ในทางพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ททมาโน ปิโยโหติ ซึ่งแปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ไม่ใช่แค่เป็นที่รักของมนุษย์อย่างเดียวนะ เป็นที่รักของเทวดาด้วย ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ก็จะเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าการให้เนี่ยจะต้องไม่นำความเดือดร้อนมาให้ตน หรือว่าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง คุณโยม ในทางกลับกัน ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยให้อะไรเลยเนี่ย เอาแต่ได้อย่างเดียว ไปอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คนด่า ไม่เป็นที่รักของผู้คน ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอฝากไว้นะ การให้นี่แหละ ไปอยู่ที่ไหน